บ้านของผู้ชายใจดีเพื่อนเยอะญาติเยอะทุกข์ลำบากละมากันรุ่มเลย พอสบายหายหัวเงียบผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูเป็นเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจ จะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงครับ ผมกำลังหมายถึงบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบสี่เช่นบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้านำหนึ่งบวกสี่บวกเก้าเท่ากับสิบสี่บ้านเลขที่หกสิบสี่ทับสองศูนย์สอง หกบวกสี่บวกสองบวกศูนย์บวกสองเท่ากับสิบสี่ บ้านเลขที่นี้เท่าที่พบเห็นจะมีสองแบบครับคือหนึ่งเป็นบ้านเก่าบ้านโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ดหรือไม่ก็หลังจากนั้นไม่กี่ปี กับสองเป็นบ้านร่วมสมัยบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมที่ขนาบข้างซ้ายขวาด้วยบ้านรูปแบบเดียวกันคือเป็นบ้านที่อยู่หลังตรงกลางไม่ใช่หลังหัวมุมหรือหลังสุดท้าย แล้วหลังคาด้านหน้าของบ้านเลขที่นี้จะมีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ถ้าเป็นบ้านมีเนื้อที่จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเป็นเหมือนต้นไม้ผีสิงอยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้านแต่ถ้าเป็นบ้านขนาดกลางขนาดเล็กเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม ก็จะมีต้นไม้เยอะคือปลูกเต็มหน้าบ้านหลังบ้านบางหลังยังปลูกใส่กระถางเอามาวางนอกรั้วหน้าบ้านข้างรั้วอีกต่างหาก กับสิ่งที่มีเยอะมากๆภายในบ้านเลขที่นี้ก็คือพระเครื่องเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หนังสือหนังหาเอกสารกระดาษ โอกาสร่ำรวยมั่นคงและยั่งยืนสำหรับบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบสี่ อาจจะยากหน่อยนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าผู้ชายบ้านนี้เป็นคนใจดีให้ความสำคัญกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นอย่างมากคือถ้ารู้ว่าพี่น้องฉันลำบากมีปัญหาอะไรหรืออ่านไลน์รับโทรศัพท์เพื่อนบอกเฮ้ยมีเรื่องเฮ้ยไม่มีเงินใช้เลยควักให้หมดครับถึงไหนถึงกัน บางครั้งบางเวลาก็ลืมความสำคัญของคนในครอบครัวคนในบ้านไป ฮวงจุ้ยสำคัญของบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบสี่ ถ้าท่านใช้อยู่อาศัยห้ามไม่ให้ตั้งเตาไฟหรืออ่างล้างจานตรงกับประตูหลังบ้านเด็ดขาด เพราะตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน อ่างล้างจานคือผู้หญิงถ้าตั้งตรงกับประตูหลังบ้านจะส่งผลให้ผู้หญิงบ้านนี้ถูกกดดันจากญาติสามีหรือไม่ก็เพื่อนสามีคนนอกบ้านเนี่ยนำปัญหานำความทุกข์มาให้ ส่วนเตาไฟหมายถึงผู้ชายถ้าเตาไฟตั้งตรงกับประตูหลังบ้านจะยิ่งทำให้ผู้ชายบ้านนี้เห็นความสำคัญของคนนอกบ้านมากกว่าสมาชิกภายในบ้านภายในครอบครัว อย่างไรก็ตามครับ อาชีพธุรกิจ เหมาะสำหรับบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบสี่คือสำนักงานทนายความที่ปรึกษากฎหมายกิจการด้านข้อมูลธุรกิจด้านการเรียนการสอนและอบรม